สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่นี่ ตลาดเก่าหน้าเก๋งนะครับตอนนี้ผมจะพาท่านมากราบไหว้ องค์พระแม่กวนอิมที่อยู่ตลาดเก่าหน้าเก๋ง ที่นี่อยู่ชลบุรีนะครับท่านดู นี่คือสมัยก่อนตรงนี้จะมีร้าน ขายข้าวต้มกุ้ยกลางคืนดังมากเลยนะครับ และตรงนี้ก็จะมีร้าน ข้าวต้มปลาที่มีคนมากินกันเยอะ นี่ครับผมพาเพื่อนๆมากราบไหว้ กวนอิมนะครับองค์กวนอิมอันนี้อ่านว่ากวนอิมเต็งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปกราบไหว้ องค์พระแม่กวนอิม ซึ่ง ตรงนี้เป็นศาลเจ้าเล็กๆอยู่ที่ตลาด ในตัวจังหวัดชลบุรี ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์มีชาวบ้านนับถือกันมากนะครับ ได้มากราบไหว้กัน เยอะแยะเลยนะครับ เพราะวันนี้เป็นวัน ภาษาจีนเรียกว่าเกาเหวยเจ้าเก้าซึ่งเป็นวันที่ องค์พระแม่กวนอิมได้ มี งาน3 ครั้งใน1 ปี แล้วก็ ท่านก็จะมีวันเกิดวันหนึ่งวันสำเร็จมรรคผลวันหนึ่งแล้วก็มี เป็นเรียกว่า พอดีผมเจอ อาแจ้คนหนึ่งนะครับ เขามีความรู้ ผมก็เลยรบกวนอาแจ้คนนี้ได้อธิบายอะไรต่างๆผมจะได้ความรู้และให้เพื่อนๆได้รู้ไปด้วยนะครับ นี่คือบริเวณศาลเจ้าแห่งนี้ ศาลเจ้าอันนี้ผมให้ท่านดู สถาปัตย์นะครับนี่คือความโบราณ ของ เขานะครับ ซึ่งสวยทีเดียวเลยนะครับท่านดู นี่คือด้านซ้ายของ ศาลเจ้าอาเนียแห่งนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศ ที่ ศาลเจ้ากวนอิมเนียแห่งนี้ซึ่งท่านก็ เป็น องค์พระแม่กวนอิม ที่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ต่อมนุษย์ทั้งหลายนะครับ ซึ่งถ้าเราได้มากราบไหว้แล้วเราก็จะมีความสุข มีเรียกว่า เป็นสิริมงคลนะครับนี่คือองค์พระแม่กวนอิมที่ ศาลเจ้ากวนอิมเนี้ยแห่งนี้นะครับท่านดู องค์พระแม่กวนอิมที่มีความ งดงามอย่างยิ่งเลยนะครับ วันนี้ก็ถ้าภาษาจีนเรียกว่าเกาหวยจับเก้าซึ่งตรงกับวันเกิดของผมผมก็เลยมาไหว้ทุกปี ผมเลยชอบกินเกี่ยวกับ อาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ คือถ้ามนุษย์เรากิน สิ่งที่ไม่มีเนื้อสัตว์ก็จะมีแต่สุขภาพที่ดี นะครับ นี่ผมให้ท่านได้ชมบริเวณใน ศาลแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมเจอ อาแจ้คนนี้นะครับ จะมาอธิบายว่าศาลเจ้า กวนอิมเนี่ยนี้ มีงานปีหนึ่ง3 หนหมายความว่าอย่างไรเกิดวันไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ อยากจะได้ความรู้มานานแล้วแต่พอดีเจออาแจ้ผู้มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาแจ้ก็จะอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับ องค์พระแม่กวนอิมที่ปีหนึ่งมี3 หน ว่าเป็นอย่างไรบ้างอาแจ้ สวัสดีนะครับ อาแจ้ขอ อธิบายเกี่ยวกับอันนี้ ที่เดือนปีหนึ่งมีวันงาน3 ครั้งต่อปี
อืม
หมายความว่าอย่างไรบ้างครับ
อืม
จะอธิบายให้
หมายความว่าดีไว้จับเก้าวันประสูติของอันเนี้ยวันเกิดของเนื้อ วันเกิดของพระแม่กวนอิม
อยู่กับจับเก้าแล้วก็
หลักไว้จับเก้า
หลักก๋วยจับเก้าคือ
หลักไว้จับเก้าอันนี้ได้มรรคผล
ม
อันนี้ได้มรรคผล
รรคผลคือ
คือ มันไม่อะไรอ่ะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเลย
อ๋อ
เนอะ
ถ้ามรรคผลถึงนั่งเกี่ยวกับอะไรฮะ ภาษาจีน
ก็เซ็งเต่าเหมือนกันนะ
เส่งเต๋านะ
จ้ะ
แล้ววันนี้เกาหวยจับเก้า
อันนี้เจ้าหุกจ้ง
เจ้าหกโจ้คือสำเร็จ
สำเร็จแล้ว
เป็นพระพุทธเจ้า
ใช่เป็นพระพุทธเจ้า
อ๋อ ก็อาแจ้ก็มาไหว้ วันนี้แล้วก็มาเห็นว่ามาทุกเดือนเลย
มาทุกเดือน
โอ้สุดยอดเลย
ว่า สวดมนต์ด้วยสวดมนต์ขออันนี้ด้วย
สวดมนต์ด้วยอ่ะ
สวดมนต์อยู่บ้านจะสวดมนต์ประจำ
อ๋อ สวดมนต์ประจำเนาะ
สวดของอันนี้เป็นรู้สึก
อาแจ้ถึงได้แข็งแรงนะปีนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
72
72นะถึงได้แข็งแรง ดีครับอันนี้เป็น ความเป็นสิริมงคลที่ได้นับถือพระถือเจ้านะ
เออ เป็นบุญกุศลไง
ดีมากเลย
เออเป็นบุญกุศล
อาจารย์มีอะไรเสริมอีกนิดไหมฮะ
ก็ไม่มีอะไรก็คนก็นิยมกินเจเนาะ
อ่า
วันเกิดของอันเนี้ยก็กินเจก็ ไม่ฆ่าสัตว์เนาะแต่ชีวิตก็โปรดสัตว์อะไรเหมือนเนาะอันเนี้ยใช่
เหมือนกับเราไปปล่อยนกปล่อยปลาอะไรทำนองนี้นะ
ใช่ ใช่ อ่า
ก็ มีแค่นี้เนาะ
ใช่ไม่ใช่นี่เจ๊ก็ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือมาก
ก็ต้องขอบ งั้นขอบคุณอาแจ้มากเลย
<laughs> จ้า
ขอให้องค์ พระแม่กวนอิมปกป้องรักษาอาแจ้ตลอดไปอย่างมีความสุขนะครับ
รักษาประชาชนด้วยนะ
อาแจ้ก็บอกว่าให้รักษา
ประชาชน
ประชาชนทุกๆคนเลยนะครับ
ใช่ให้น้ำท่วมให้ลดเร็วๆลด
ที่มา อย่าให้มีโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ให้น้ำท่วม
โอเคเลยครับสาธุเลยทีเดียว
สาธุ
ขอบคุณอาแจ้มากเลยครับ
จ้า
ครับพอดีวันนี้โชคดีได้เจออาแจ้คนนี้เขาก็มาอธิบาย นี่คือ ผมให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อท่านจะได้ เป็นสิริมงคล เพราะที่นี่คือศาลเจ้า กวนอิมที่อยู่ตลาดหน้าเก๋งอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับท่านมีโอกาสก็มากราบไหว้กันนะครับและขอให้ทุกๆท่านได้รับพรจากกวนอิมอย่างนี้ครับ สวัสดีครับ